จะสื่อสารให้โดนใจแค่คุณใช้มือให้ถูกวิธีแล้วจะมีแต่คนอยากจะคล้อยตามคุณ ต้อนรับสู่ช่อง Temlife นะครับช่องนี้เป็นช่องที่แนะนำเนื้อหาเกี่ยวกับความรู้ของหนังสือแนวพัฒนาตัวเองนะครับถ้าใครเพิ่งมาพบกันเนี่ยผมฝากกด Subscribe ให้ด้วยจะได้ไม่ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการพูดที่จะช่วยให้คุณสามารถสื่อสารได้เข้าถึงใจผู้ฟังของคุณได้อย่างถึงใจและก็โดนใจมากที่สุด ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำหนึ่งเทคนิคนะครับที่จะช่วยให้การพูดของคุณเนี่ยสามารถเข้าถึงใจของผู้ฟังของคุณได้อย่างถึงใจและก็โดนใจมากที่สุดครับเปรียบเทียบ2คลิปที่ผ่านไปนะครับ2คลิปนั้นนะมีเนื้อหาแบบเดียวกันแต่ว่ามันต่างกันตรงที่คลิปที่2เนี่ยผมออกไม้ออกมือเต็มเหนียวเลยนะครับในขณะที่คลิปแรกเนี่ยผมยืนกอดอก คงจะเห็นถึงความแตกต่างได้ในเรื่องของความรู้สึกที่สื่อเข้ามาหาวันนี้ผมจะมาแนะนำเนื้อหาในหนังสือที่ชื่อว่า Captivate นะครับหนังสือเล่มนี้นะครับเขียนโดยคุณเวนิซ่าเอ็ดเวิร์ดนะครับแกเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภาษากายเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการ present นะครับที่จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกดีกับคุณนะครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณเวนิซ่าได้ทำการ วิจัยนะครับเกี่ยวกับนักพูดนะครับที่ไปพูดในเวทีที่ชื่อว่า TED Talk นะครับแบ่งนักพูดเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ popular สุดๆพอไปพูดแล้วก็มีคนอยากจะฟังมากนะครับมีคนติดตามเยอะกับนักพูดอีกกลุ่มหนึ่งที่พูดแบบดาดๆนะครับพูดไปแล้วก็งั้นๆนะครับกลุ่มที่มีคนอยากจะฟังมากที่สุดนะครับแต่ละคนโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับจะใช้ภาษามือนะครับทุกครั้งในการพูดของเขาเนี่ยประมาณ 465 ครั้ง ต่อการพูดกลุ่มธรรมดาธรรมดาดาดๆนะครับที่ไม่มีใครอยากจะติดตามนะครับจะใช้ภาษามือต่อครั้งโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณแค่272 ครั้งเท่านั้นเองนะครับมันต่างกันมากเลยนะครับการศึกษานี้นะครับได้ข้อสรุปว่าถ้าคุณต้องการจะสื่อสาร ข้อความให้กับผู้ฟังคุณอย่างเข้าใจเข้าถึงเนี่ยภาษามือคือปัจจัยที่สำคัญที่คุณจำเป็นต้องฝึกให้มีทักษะนี้ไว้นะครับตัวอย่างนะครับสมมติผมกำลังจะพูดว่าวันนี้นะครับผมมี หัวข้อที่มีความสำคัญมากมาอธิบายให้พวกเราฟัง เป็นยังไงครับ <laughs> ถ้าผมพูดว่าหัวข้อครับมีความสำคัญมากแต่ว่าผมใช้ภาษามือเป็นขนาดตึ๊ดตึงเดียวแค่นี้นะครับพวกเราเชื่ออะไรมากกว่ากันครับระหว่างคำพูดกับมือที่ผมสื่อสารการให้ความสำคัญของสมองของคนเราของผู้ฟังเนี่ยให้ความสำคัญกับประสาทสัมผัสทั้ง5เนี่ยไม่เท่ากันและประสาทสัมผัสทางตานะครับเขาเรียกว่าเป็นราชาของประสาทสัมผัสนะครับมันมีอำนาจเหนือกว่าประสาทสัมผัสทางหูดังนั้นเมื่อผมบอกว่ามีความสำคัญมาก พวกเราจะเข้าใจว่ามันมีความสำคัญน้อยเพราะว่าพวกเราใช้ตานะครับมาดูขนาดของนิ้วผมแทนที่จะใช้หูฟังนะครับสิ่งนี้นะครับเป็นการบอกให้เห็นว่า ภาษามือของคุณเนี่ยมันทรงพลังขนาดไหนว่าภาษามือจะสำคัญนะครับแต่การใช้ภาษามือในการสื่อสารที่ไม่ถูกต้องนะครับก็แทนที่จะช่วยทำประโยชน์ให้กับคุณในการโน้มน้าวผู้ฟังมันจะทำให้ผู้ฟังของคุณนะครับสูญเสียสมาธิเช่นคุณกำลังจะบอกว่าวันนี้ผมมีเรื่องที่สำคัญมากๆจะมาสอนนะครับ วันนี้คุณพลาดไม่ได้นะครับผมเชื่อว่ามันสำคัญแน่ๆนะครับว่าการใช้ในลักษณะนี้มันจะเป็นการ รบกวนสมาธิมากกว่าที่จะใช้โฟกัส แนะนำในหนังสือ Captivate นะครับตามรูปนี้นะครับหลีกเลี่ยงนะครับการใช้มือนะครับในการอธิบายเนี่ยนอกกรอบสีน้ำเงินอย่างที่เห็นไปนะครับถ้าคุณใช้มือในการสื่อสารเนี่ยสูงหรือว่านอกกรอบสีน้ำเงินเนี่ยแทนที่จะสื่อสาร message ของคุณได้ดีขึ้นคนฟังคุณจะรู้สึกรบกวนถูกรบกวนสมาธิและคุณจะสูญเสียพลังของการสื่อสารของคุณไปถ้าคุณจะสื่อสารเนี่ยนะครับพยายามอย่าให้มือของคุณเนี่ย สูงกว่าระดับหัวไหล่ในการสื่อสารเช่นคุณบอกวันนี้มีหนึ่งสิ่งที่จะมาสอนนะครับให้อยู่ในระดับของหัวไหล่ไม่พูดอย่างนี้นะครับมีหนึ่งสิ่งนะสถานการณ์ที่สำคัญนะครับสำหรับการใช้ภาษามือเพื่อตอกย้ำ message หรือ1นะครับคุณควรใช้ภาษามือทุกครั้งนะครับเมื่อคุณต้องการนับจำนวน นะครับเช่นวันนี้ผมมี3เทคนิคนะครับที่จะมาสอนให้ทุกคนฟังนะครับเทคนิคที่1คือจุดๆๆเทคนิคที่2คือตึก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 เทคนิคที่3คือตึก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 นะครับการใช้ภาษามือในการ list หรือการนับจำนวนของเนื้อข้อความที่คุณจะสื่อเนี่ยมันจะทรงพลังมากมันจะทำให้ผู้ฟังของคุณนะครับโฟกัสได้ว่าวันนี้เขาจะฟังคุณไปถึงเมื่อไหร่สถานการณ์ที่2นะครับที่คุณควรจะพึง ใช้ภาษามือทุกครั้งที่มีโอกาสเมื่อคุณพูดถึงขนาดนะครับเช่นคุณบอกว่าวันนี้เราเจอปัญหาที่มีขนาดใหญ่มากเราจะทำโปรเจกต์ขนาดใหญ่นะ เราได้รับความร่วมมือจากพนักงานแค่ไม่กี่มือ นะครับแบบนี้นะครับคือการใช้ภาษามือเพื่อสื่อถึงขนาดและการที่3นะครับคือการใช้ภาษามือเมื่อคุณต้องการสื่อสารเกี่ยวกับบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ฟังหรือคุณ เช่นคุณจะบอกว่าคุณวันนี้นะครับผมมีเรื่องที่สำคัญจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมคิดว่าทุกคนเนี่ยทำผลงานได้ดีมากในไตรมาสนี้ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เนี่ยนะครับใช้ภาษามือผม หรือพวกคุณนะครับเป็นการสื่อสารที่ทรงพลังมากมันจะนำให้ทุกคนเห็นว่าขณะนี้คุณกำลังพูดถึงใครภาษามือเหล่านี้นะครับมันใช้ได้ผลดีเสมอไม่ว่าจะเป็นการพูดตัวต่อตัวเห็นหน้ากันนะครับหรือแม้แต่กระทั่งการใช้เมื่อคุณต้องการพูดใน conference ใน Hangout ใน WhatsApp นะครับมันก็ส่งความรู้สึกแบบเดียวกันได้ผ่านทาง Network ดังนั้นเวลาคุณจะ present อะไรผ่านทาง conference call นะครับทางวิดีโอคอลเนี่ย make sure ว่าคุณปรับกล้องนะให้เห็นมือคุณด้วยเวลาคุณพูดนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะมา present นะครับ ผมมีเรื่องมา present นะครับ มีหัวข้อสำคัญ 3 ข้อนะครับ ทั้
Okay.
ง 3 หัวข้อนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่มีความสำคัญมากนะครับสำหรับองค์กร เวลาทำ conference ให้เห็นมือคุณด้วยอย่าให้เห็นแค่หน้านะครับ สรุปนะครับวันนี้นะครับภาษามือมีส่วนช่วยให้คุณสามารถตอกย้ำ ข้อความที่คุณต้องการสื่อสารได้ เพราะว่าคนเราดูด้วยตามากกว่าฟังด้วยหูนะครับภาษามือที่มีประสิทธิภาพเนี่ยคุณต้องสื่อสารให้อยู่ในระดับไหล่นะครับ อย่าทำตัวเป็นมือปลาหมึกนะครับ และ 3 สถานการณ์ที่คุณพึงจะเอาภาษามือไปใช้ก็คือ 1. เมื่อคุณต้องการนับจำนวนนะครับ 2. เมื่อคุณพูดถึงขนาดนะครับ เล็กใหญ่นะครับ และ 3 นะครับ เมื่อคุณต้องการพูดถึงบุคคลนะครับ พูดถึงเราผมคุณนะครับ และคุณควรจะใช้มันทุกครั้งในการทำวิดีโอคอลปรับมุมกล้องให้คุณสามารถโชว์ภาษามือได้พร้อมกับโชว์หน้าของคุณ ก็วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจเนื้อหาในวิดีโอนี้ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ เองที่จะ <laughs> ได้อย่างถึงใจและก็เข้าใจ <laughs> รู้สึกประทับใจนะครับ ภาษามือคือสิ่ง ความเป็น มากกว่าคำพูดหรือที่เราได้หู <laughs> ภาษามือจะสำคัญนะครับ แต่ว่า <laughs> อะไรเนี่ย